สวัสดีครับผมเอลที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลรางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาชมโฉนดครุฑแดงในเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สองงาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวาขายยกแปลงอยู่ที่ สองล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องทางเข้ากันก่อนทางเข้านะครับเป็นทางดินเนี่ย แยกมาจากคอนกรีตครับสี่ร้อยเมตรเนี่ยจากแปลงที่ดินเรานะตรงเข้าไปเนี่ยสี่ร้อยเมตรไฟ ไฟฟ้าอาประปาอะไรก็อยู่ตรงถนนคอนกรีตตรงนั้นนะครับ ทางซ้ายและขวาในระหว่างทางเข้ามาสี่ร้อยเมตรเนี่ยจะเป็นดงอ้อยมาทั้งหมดเลยนะครับที่เราเห็นนี่เลยอ้อยสูงๆนี่เลยเขตหน้าขวาของแปลงที่ดินเราของเรานะครับจะอยู่ประมาณหน้าสิบล้อแล้วนะครับ ยิงลึกยาวไปหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรนะครับแล้วก็ตัดท้ายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรทางด้านซ้ายของแปลงที่ดินก็จะเป็นก็จะลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเมตรครับแล้วก็ด้านหน้าติดถนนเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมตรครับ นี่วิวก็รอบข้างก็จะประมาณนี้เลยครับ เป็นไร่อ้อยหมดเลยนะครับ แปลงนี้นะครับห่างจากกทมสายใต้ใหม่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรห่างจากอำเภอท่าม่วงสิบเจ็ดกิโลเมตรและห่างจากจังหวัดกาญจนบุรียี่สิบแปดกิโลเมตรครับ ห่างจากเซเว่นนะครับแล้วก็ชุมชนตลาดนัดนะครับตรง เป็นความเขาเรียกว่าเป็นความเจริญของพื้นที่นี้เป็นความเจริญของชุมชนเนี้ยเพียงแค่สองกิโลเมตรนะครับ นี่ส่วน ส่วนเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็อยู่ใกล้เราเลยครับนี่ นั่นนะครับหลังคาบ้านสีขาวๆเขาก็จะทำบ้านสวนปลูกไว้ตรงนั้นนะครับ ส่วนแปลงของเราก็จะเห็นวิวภูเขารอบด้านเลยนะครับนี่เลย ส่วนทิศนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับหันหน้าเข้าที่ดินทิศเหนือเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าเราครับส่วนทิศตะวันออกจะอยู่ทางขวาและทิศตะวันตกอยู่ทางซ้าย แล้วก็ทิศใต้อยู่ข้างหลังผมครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า เหมือนกันนะครับ เป็นทางดินนะครับแยกมาจากถนนคอนกรีตเนี่ยสี่ร้อยเมตร แล้วที่ของเราปัจจุบันก็ปลูก อ้อยอยู่นะครับ นี่ สิบสี่ไร่สองงานห้าสิบเอ็ดตารางวา โอเคครับ ผมขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ